มาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูบ้านๆ เมนูง่ายๆ มาเสิร์ฟอีกแล้วจ้า เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดบวบใส่ไข่ นี่เลยจ้า บวบนะคะ ก็เป็นบวบบ้านๆ เรานี่แหละค่ะ นำมาล้างน้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ นะคะ แล้วก็จะมีไข่ไก่ 2 ฟอง มีกระเทียมสับนะคะ เราก็มาตีไข่กันก่อนเลยจ้า เมนูนี้นะคะ สมพรกินตั้งแต่เด็กเลย แม่ทำให้กินประจำ แล้วก็อร่อยมากๆ ด้วย ทำง่ายนะคะ บวบก็เป็นผักพื้นบ้านของเรา นี่นะคะ เราก็ตีไข่เสร็จแล้ว เราก็ไปเจียวกระเทียมกันเลยจ้า นี่ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ ก็เทกระเทียมลงไปเจียวให้หอม เมนูนี้นะคะจะง่ายมากๆ เลย ส่วนผสมก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็จะมีไข่ มีกระเทียม แล้วก็จะมีเครื่องปรุง กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเทไข่ใส่ลงไปเลยจ้า นี่เราก็เทไข่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะทำให้ไข่เป็นชิ้นๆ ก่อนนะคะ ด้วยการขยี้แบบนี้นะคะ หรือใครชอบแบบไข่ไม่เป็นชิ้นก็สามารถที่จะคนช่วงที่เราเทไข่ลงไปใหม่ๆ นี่เลยจ้า เราก็ใส่บวบลงไปเลย ผัดบวบกับไข่ให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม หรือน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไป ใครที่ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลย อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่สมพรผสมลงไปนะคะ ใครชอบรสแบบไหนก็นำไปปรุงนะคะ โดยที่สมพรไม่ได้ตวง แล้วก็ไม่ได้เขียนวิธีนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าดูคลิปจบจะรู้นะคะว่าสมพรใส่อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปให้บวบสุก แล้วก็มีความนิ่มๆนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะผัดไปนานๆ น้ำบวบจะออกมาเองนะคะ เราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้บวบสุกนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย บวบก็เป็นผักที่สุกง่าย แล้วก็จะมีความหวานนะคะ น้อยๆ หวานไม่เยอะ ผัดบวบถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ บวบก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ นิ่มแล้วก็น้ำขลุกขลิกแบบนี้นะคะ ผัดบวบใส่ไข่ เมนูโบร่ำโบราณ ทำทานทีไรก็อร่อยทุกครั้งเลย ชิมรสเลยนะคะ รสชาติก็จะได้ประมาณนี้ หวานนิดเค็มหน่อย อร่อยๆ จ้า นี่ก็สุกแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว บวบนิ่มแล้วนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลย นี่นะคะ หอมหอม นี่ก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ ผักบ้านๆของเรา บวบผัดใส่ไข่ อร่อยๆนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ น่ากินไหมคะ ชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เมนูหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ